สวัสดีจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้ามื้อนี้พี่น้องจ้า วันนี้มี ปิ้งไก่เนาะจ้ะเนาะสองขาบางใหญ่จ้ะพี่น้องจ้าแล้วก็อัน อกมันอีกเนาะจ้ะเนาะกับแกงส้มเมื่อคืนน่ะจ้ะพี่น้องจ้าอุ่นมากินอีกจ้ะ แกงส้มดอกแคแกงส้มผักรวมแม่จ้ะกับอัน ข้าวเจ้าร้อนๆเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ้าแดดก็แฮงๆแต่มื้อนี้มาเด้อจ้ะมากินข้าวนำกันจ้ะพี่น้องแซ่บๆนำกันเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้าพี่น้องมาจ้ากินข้าวนำกันจ้าพี่น้องจ้าแกงส้มจ้ะเนี่ย แกงส้มมื้อคืนมันเหลือก็เลยเอามาอุ่นกินอีกเนาะจ้ะเนาะเสียดายจ้ะเพราะว่าพ่อกับแม่เพิ่นไปอัน เฮียนงานจ้ะเขาเจ้าเฮ็ดบุญเนาะจ้ะเนาะ นี่ แล้วท่านก็เลยกินข้าวผู้เดียวจ้ะ ยามกินข้าวผู้เดียวค่อยสิได้ถ่ายเด้อจ้ะเพราะว่ากินอยู่กับเพิ่นก็บ่ค่อยได้ถ่าย มีดอกแคมีไอ้ หัวไชเท้าจ้ะมีผักกาดขาวเนาะจ้ะเนาะแกงใส่กันแล้วก็ ผักกาดจ้อนอิหยัง เนื้อปลาก็อยู่ในนี้จ้ะแล้วก็นี่จ้ะขาไก่ใหญ่ ขาไก่ใหญ่เด้อจ้ะพี่น้องจ้ะกับข้าวเจ้าร้อนๆจ้ะ มาเด้อจ้ะสุผู้สุคน ป้าโมป้าสุพี่เอมี่ พี่โคบแม่อ่อนสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะพี่เมนี่พี่มิมินั่นแหละเทิงสิเอิ้นเมนี่เทิงสิเอิ้นมิมิ <laughs> มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้ากินข้าวเช้าไปนำกันเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ทันได้สวยคักดอกจ้ะนี่ กินแต่เช้าจ้ะหิวข้าว บักนายหญ้าก็หลายหลายจ้ะพี่น้องจ้ะ นายหญ้าอยู่ในข้าวอะ ข้าวเจ้าร้อนๆจ้ะ แซ่บๆแกงส้ม รสก็อยากหลายแหน่เด้อจ้ะขอโทษเด้อขอโทษเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ กินอยู่หน้าบ้านจ้ะมื้อนี้ นั่งกินอยู่หน้าบ้านเพราะว่า บ่ได้เฮ็ดคลิปอันพาพี่พาน้องกินข้าว โดนแล้วเนาะจ้ะเนาะถ้วยแกงส้มก็บ่เห็นดอกจ้ะคันแข้งก็สิบ่เห็นแต่ว่าปิ้งไก่เห็นอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้ะกินให้เบิ่ง แซ่บ แกงส้มดอกแคแซ่บแซ่บเด้อจ้ะพี่น้อง กับข้าวเจ้าถือกันคักจ้ะ ทุกผู้ทุกคน FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ ขาไก่ไง อันนี้ที่มันเขาปิ้งขายเป็นตูนเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ โอ้ฮ้อนฮ้อน ไก่ย่างวิเชียรน่ะจ้ะ บ่ได้เฮ็ดคลิปอันพากินข้าว ก็เลยพากินซะจ้ะมื้อนี้ <laughs> บ่ได้กินข้าวโดนแล้ว ได้งานก็หลายหลาย ช่วงนี้ก็ยากจ้ะ แบบว่ากินข้าวกับพ่อกับแม่ก็ บ่อยากถ่ายดอกจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่ได้อันนี้ เดี๋ยว มีเวลาค่อยสิมีโอกาสนะจ๊ะเนาะค่อยสิถ่าย <laughs> แซ่บจ้ะ ส้มพอดี ส้มมะขามเปียก อุ๊ย สงกรานต์แล้วพี่น้องพากันได้ไปเที่ยวอยู่บ่เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่นี่บ่ได้ไปเลยจ้ะ อยู่อุดร ออกจากอุดรบ่ได้ <laughs> บ่กล้าออกไปเนาะจ้ะเนาะ โควิดระบาด อยู่อุดร 30 แล้วจ้ะเดี๋ยวนี้ 30 คนแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ กระดอกกระเดี้ยยังว่าจ้ะ น้องท่านก็งึดอยู่ เพิ่มขึ้นซุมื้อซุมื้อ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้สิเพิ่มบ่ ข้าวเหนียวก็มีอยู่จ้ะ แต่บ่อยากกินข้าวเจ้า เสียดาย หุงแต่เมื่อคืนพุ้นจ้ะ ข้าวเจ้า บ่เบิด <laughs> ไม่ใช่เท่า หุงไว้เมื่อคืนแต่บ่เบิด อุ่นกินอีกคือเก่ากับแกง กินผู้เดียวแล้วจ้ะง่ายๆ กินอยู่บ้านกินง่ายๆ สบายๆ เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไก่แซ่บๆ จ้ะ ไก่ย่างวิเชียรบุรี เพิ่นนั่นน่ะสิเฮ็ดงานบวชที่ใดบุนี่จ้ะ อยู่ซอยอีกซอยหนึ่ง พ่อกับแม่เลยได้ไป เฮ็ดก็เฮ็ดแบบน้อยๆ ดอกจ้ะ เฮ็ดใหญ่บ่ได้ มันโควิดอยู่ สถานการณ์โควิด แฮ่งอุดรแฮ่งมี แฮ่งเฮ็ดหยังบ่ได้เลยล่ะจ้ะ ตาย้าน หัวคิง มื้อวานก็ไปเฮ็ดโรงทานซอยเพิ่นเบิดมื้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ไปเตรียมของไว้ แฮ่งมื้อนี้เพิ่นสิไปแจกจ้ะมื้อนี้ มื้อวานไปซอยผักหั่นเห็ดอิหยังไว้ เพื่อที่ว่ายามมื้อเช้ามานี่เพิ่นตื่นขึ้นมาเฮ็ดนี่ มันค่อยสิสบาย มันค่อยสิบ่ยากนะจ๊ะ แบบว่าถ้าเที่ยวมาเฮ็ดมื้อนี้เทื่อเดียวโลดก็สิ ซั่วสิแล้วนะจ๊ะ มันก็สิสวย เลยเฮ็ดไว้ก่อน หมูอิหยังก็สับไว้เบิดแล้วจ้ะ สำบายเนาะจ้ะ ตื่นขึ้นก็เฮ็ดโลด เห็นน้องไก่ ขนาดที่เข้านำอุดรยังยากเนาะจ้ะพี่น้องจ๋า ซ่าหยังก็ไปเที่ยว ปกติซุปีก็ไปแล้วจะไปขอนแก่นแหน่ ไปเลยแหน่ ไปหนองคายแหน่ เพราะอยู่ใกล้นี่เนาะจ้ะเนาะ อยู่ใกล้อุดร รถไป แต่ว่าตกมา 2 ปีนี่ แต่พัดผู้บ่าวโควิดมาเนี่ย <laughs> บ่ได้ไปไส หาซื้อแนวแซ่บๆ มากิน เฮ็ดกินเอาเนาะจ้ะพี่น้องจ้า เฮ็ดไปตามสถานการณ์เนาะจ้ะ จักมันสิเซายามใดเว้ย จักมันสิเบิดยามใด สองรอบสามรอบละ <laughs> บ่เปิดบ่นายเป็น <laughs> มันแล่นไวแท้เนาะ รถก็แล่นไวๆ อันเดียเด็กน้อยอยู่นำหนทางเนาะจ้ะเนาะ เด็กน้อยยังหลายอยู่เนาะ ใครอยู่ดอกจ้ะว่ามันบ่ยามมื้อแลง ถ้าเป็นยามมื้อแลงมันสิพากันขี่จักรยาน ขี่ขึ้นสุดซอยแล้วก็ขี่ลงไปสุดซอย หลานน้องทันเนี่ยจะบ่หยังดอก ขาบักใหญ่จ้ะ อ้วนๆ อ้วนคือผู้กิน <laughs> เปื่อยๆ หอมสมุนไพรจ้ะ หอมแบบ ตะไคร้หอมพริกไทย ตัวละ100กว่าบาท 120 130 พอกินอยู่เด้เนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ ไก่เป็นโต ขออนุญาตใส่มือหยุมโอเคแล้วจ้ะ แดดแต่เช้าแต่เช้าจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ ฮ้อนคักจ้ะ โอ้ตอนผัก <laughs> แดดปะล่ำปะเหลือ ดูไก่ แงกน้ำรถแต่มันแงกน้ำอย่างเดียว ซ้อมเบิ่งว่าผู้ใดสิมา <laughs> อิ่มแล้วจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้น้องท่านก็ขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าอิ่มแล้วจ้ะ ไก่เบิดขาบางใหญ่หนึ่งก็มีอีกเครื่องหนึ่งจ้ะแกงก็เบิดละ <laughs> แกงส้ม กินหลายจ้ะพี่น้องจ้าข้าวก็เบิดถ้วย แต่ใส่ถ้วยมันก็เบิดถ้วย <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้องจ้าอันเป็นจั่งใดจั่งใดก็ฝากให้กำลังใจกันแหน่เนาะจ้ะเนาะเฮ็ดอิหยังให้เบิ่งก็ เบิ่งให้แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ้า ขอบคุณทุกไลก์ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อจ้ะ ซื้อ ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องน้องทันพาทัวร์แหน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามักก็กดไลก์คันแม่นใช่ก็กดแชร์เนาะจ้ะเนาะคันบ่มักก็บ่ต้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ง่ายๆแฟร์ๆเนาะจ้ะเนาะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้ะติดตามคลิปหน้าขอบคุณจ้าบ๊ายบาย